สวัสดีครับพี่พี่น้องๆสุขุสุขคนครับผม เอฟ ซี บาปอนะครับเมื่อนี้บาปอกามีภารกิจสิพาพี่พี่น้อง ไปแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปกันเลย
โอ้ยเขาพาทงเลยบาดนี้ แม่ เดี๋ยวรอไข่ตรงมัน โอ้เฮียเฮียเฮีย
ขาวๆน่ะหมอกไข่
เออ
โอ้ พี่น้อง
อันนี้ไข่เยอะแยะเลย ไข่ตรงตรง
กว่าจะได้เป็นไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เป็นไข่มดแดง
โอ้ยยังอีกอยู่ตัวนี้ห้างนึงลงห้างแง่นี่ต่ำๆ
เป็นลืมๆเลยพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้ เอ่อแหย่ไข่มดแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาก็เอาทั้งเบิดเลยครับผมทั้งโต ที่มันอ่าเป็นมดแดงสีแดงๆนะครับพี่น้องพร้อมกับไข่ ของมดแดงเนาะ มาใส่น้ำพี่น้องใส่น้ำ ใส่น้ำเพื่อที่จะ เอา โตมดแดงออกครับพี่น้อง ก็สิมันเหลือแต่ไข่ครับผมไข่มดแดงโอ้ยตอนนี้ผม อันมีแต่มดแดงครับ เพิ่นก็ หักของเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็หักไข่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็หักลูกหักเต้าเพิ่นคือกัน โอ้ย ก้อยขาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งข้างในเด้อนี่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 เอาซ่อซ่าให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ไข่ขาวมันสิตกอยู่ข้างล่างพี่น้อง
อืม
ไข่ขาวมันจะตกอยู่ข้างล่างโอ้ยสดๆโอ้ยสวยอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งสวยเนาะงามเนาะ โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวจะอ่าไล่ไล่ ตัวแม่มดแดงออกก่อนแล้วก็ยิบเอาใบไม้ออกเนาะพี่น้องใบไม้จากห้างมันที่เขาแย่ลงมาของหันละครับผม เดี๋ยวมาใส่น้ำนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปก้อยกันครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่มดแดงกัดขาพี่น้อง
ก็ห้องมันเนาะเฮ้ยบ่เศร้าจังซี่บ่ได้คันเอาแป้งใส่แม่มันตายตัว
อ๋อ มันมันเป็นเทคนิคหนึ่งเนาะ
แม่นมันตายเด้
ถ้าเราเอาแป้งใส่นี่คือตัวมดตัวสีอิหยังเกาะ
สีแดง
สีแดงนี่ตายเนาะ
ตายเนี่ย เบิดหม้องนึงเบิด
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งพี่น้องในการเอาไอ้แม่มดไอ้โตมดแดงออกครับ ผมเห็นบ่อันยกขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะมันเอ่อมดแดงมันจะมีขาเนาะครับผม
แม่นมันก็เกาะ
ขาขามันก็จะมาอันเกี่ยวกับผ้าเฮาครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเลยเพิ่นก็สิเอาหมุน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 มันก็สิติดมานำครับผมเฮาบ่หมุนหลายได้ครับเพราะว่าเอาหมุนหลายไข่มดแดงก็ติดมานำครับผมก็เอาออกเป็นระยะระยะครับผม
อืม
เฮาก็เอามดแดงออก นี่มันเป็นเทคนิคหนึ่งได้พี่น้อง เทคนิคในการเอา
เอาเอาไปก้อยบาดนี้
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ไล่แม่มดออกเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลืออ่าไข่มดแดงที่เราเห็นอยู่ครับก็มีเอ่อมีตัวน้อยๆมันปนครับ พอดีสมอำลำเด้อครับพี่น้อง พอดีสมอำลำมาเข้าไปก้อยกันมาฮะนี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่โฮมผักกระโดนครับผมผักกระโดนของกินครับ นี่แหละครับพี่น้อง กินกับก้อยไข่มดแดงนี่ครับผม ก้อยไข่มดแดงแล้วฮะก็ลงมาข้างล่างเลยครับพี่น้องลงมาพี่ลงมาพี่ มานั่งก้อยไข่มดแดงมองนี่เลยพี่น้องบาปอกเก็บบักกระโดนมาแล้วครับพี่น้อง นี่ดอกผักกระโดน เบิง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 นี่ใบมันครับผมจบจบครับพี่น้องเหลื่อมยุบยุบกำลังไปแต่แซบครับผมกำลังแสบกำลังแสบกำลังนัวเลยครับพี่น้อง โอ้ยเฮามาเบิ่งเครื่องก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายอันนี้คือไข่มดแดงที่เฮาอั่น ไปแง่มาบางหันครับพี่น้องไข่มดแดงที่ไปแง่มาบางหัน ดอกกระโดนครับดอกกระโดนที่เฮาเพิ่งเก็บมาจากทั้งต้นนะครับผมนี่พี่น้องเครื่องต้องช่องต้องขึ้นไปเบิ่งที่นี่ นี่ผักกระโดนเฮาก็อยู่ใต้โฮมกระโดนครับตอนนี้ ตอนนี้เฮาอยู่ใต้โฮมกระโดนเลยพี่น้อง นี่ล่ะเฮามาก้อยกันข้างลุ่มเลยพี่น้องนี่กินแรงเลยนี่กินแรงกินแรงพี่น้อง แล้วก็มีหอม หัวหอมนะครับผม แล้วก็บักพริกดิบบักพริกป่นข้าวคั่วครับพี่น้อง น้ำปลาครับผมนะ น้ำปลาเครื่องปรุงรสของเพิ่นก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้องอันขณะนี้เพิ่นก็เอาหอม ต้นหอมต้นหอมแล้วก็มีอัน หอมเปรย์หรือว่าอัน ผักชีฝรั่งนะครับพะละพาสลีย์พาลีเพิ่นว่านะครับพี่น้องเนาะนี่แหละตอนนี้เฮาก็นั่งอยู่ใต้ฮ่มกระโดนครับพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิพาพี่น้องก้อยแหละครับผมก้อยไข่มดแดงนะครับ มื้อแรกนี่มากินนำกันครับ ก่อนซอยผักก่อน เอาแบบ วิถีบ้านๆบ้านๆเฮานี่นะ มาก้อยไข่มดแดงมาหานี่มาก้อยไข่มดแดงพี่น้อง บักหลายไหมหนึ่ง ก้อยเบิดบ่
ไปเบิดละ
ก้อยเบิดบ่ซั่นครับอัน ผู้กำกับเพิ่นเพิ่นสั่งมาก้อยเบิดว่าซั่น อันนี้ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง อันไข่มดแดงเฮาหลาย ก็เลยสิใส่เบิดเลยพี่น้อง ยักสิแหง่หรือใดเด้อ <laughs> บักพริกครับพี่น้องบักพริก ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยพี่น้อย <laughs>
พริกใส่หลายเลยนะเข้มไว้เลย
อันนี้น้ำปลาพี่น้อง
เพราะว่ามัน อมตัว พอแล้ว
ใส่จักสองซ้อนพี่น้อง แล้วก็หัวหอมต้นหอมที่เขา เอามาหั่นมันครับใส่เบิดเลยพี่น้อง โอ้ยขาดอย่างหนึ่งครับ บักพริกดิบครับบักพริกดิบ พริกดิบ เดี๋ยวหั่นบักพริกดิบ งามๆใส่กันพี่น้อง คนให้เข้ากันพี่น้องบ้านนี้ คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน มึงเป็นตาแซ่บบ่ครับหน้าตามันอุ้ยหน้าตาดีพี่น้องหน้าตาดี อุ้ยเครื่องแน่นๆพี่น้องเครื่องแน่นๆอุ้ยบ่อยากว่าพื้นให้พี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำลายคอแตกอยู่ซัวๆอยู่ เครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆแน่นๆพี่น้องไต่โฮมก็กระโดน ที่มังกรพี่น้อง อืมรสชาติสุดยอดพี่น้อง มีครับอุมามิก็มีครับพี่น้อง บับปออยากอยากมักนัวแน่นิดนึงพี่น้อง ขอเติมอีกนะ เราก็ ปรุงตามใจชอบเด้อพี่น้องมีข้าวคั่วหัวหอมซอยหัวหอม หอมแบง หอมสดแล้วก็หอมหัวพี่น้องบักพริก บักพริกบนบักพริกสุกครับพี่น้องเบิ้งหน้าตามันจีล่ะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดอีหลี
ใส่อูมามิแล้วบ่
นี่ แล้วแล้วครับพี่น้อง แล้ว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 ก้อยไข่มดแดง นะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง อ่อนซ่อนครับผม จานบักใหญ่ไม่หนึ่งครับพี่น้อง
ว่าไปปล่อยงัวมาแม่
พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผมก้อยไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงแซ่บๆครับผม ซีเมืองอีกจักบาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคักขนาดพี่น้อง เรียนเชิญเรียนเชิญ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้อง
อื้อหือ
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
อืมนี่เขาก่อน
กับข้าวเหนียวห่อนๆว้ายคักขนาดครับคักขนาด มามามา สวยให้แน่จังหน่อย
อืมมันเป็นไง เคยกิน
โอ้เขามีถ้วยนี่อยู่ ขอโทษครับ
ไม่ใช่ตรง
ถึงจะขายตรงๆพี่น้อง ห่อกับผักกระโดนเด้อพี่น้อง ผักกระโดน สดๆครับ
ตรงละ ไปล้างแล้วมัน บ่แซ่บ มันฝาด
กินกับดอกมันก็ได้พี่น้องนี่ดอกมัน เอาหากินเลยนะครับผม อ่า จากคลิปดอกบักกระโดนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถามมาว่า เอ่อ เอฟ ซี ทั้ง Facebook อะเพิ่นก็ถามมาว่าอันดอกมันกินได้อยู่บ่พี่ปอว่าซั่น ขอเรียนว่าดอกมันก็กินได้พี่น้องนี่ดอกอ่อนๆมันนี่ดอกบานเขาเจ้าบ่กินเขากินแต่ดอกอ่อนทั้งพี่แต่บ่ฮู้ว่าทั้งอื่นเขาเจ้ากินบ่นะครับ เขาก็กินครับ ก้อยนี่เลยพี่น้องก้อยไข่มดแดง กินใต้ฮ่มกระโดนเลยพี่น้อง แบบครับพี่น้อง แล้วบ้าปอก็มักกินกับใบมันหลายกว่าหน่วยมันเด้อพี่น้อง ใบฮักก็บ่กินใบอ่อนหลาย เป็นว่ามันสิปวดแข้งปวดขาว่าซั่นพี่น้อง ตุ่มเอาเลยพี่น้องตุ่มเอาเลยนี่ คือจังกินเมี่ยงเลยครับ แซ่บขนาดครับ มาพี่น้อง สุดยอด กินยำแรงๆพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา อ่า อยากเผ็ดหน่อยนิดนึง ว่าปอใส่อันบักพริกผง หลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสีสันแบบ มันจะแซ่บขนาด
มันใจงอมๆ รสดี
สดมากๆสดมากๆพี่น้องเอ้ยสด กินสดๆขึ้นหอดพี่ของน้องอยู่ ต่างประเทศเด้น้องบ้าปอกินเผื่อเด้อกินเผื่อเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกล ผู้ใดเป็นคนอีสานบ้านเฮา คิดฮอดบ้านมาเนาะเห็นบ้าปอกิน ก้อยไข่มดแดง สีแสบๆสีแสบๆนะ อืมนี่จำพี่น้องขอโทษขออภัย ขอบคุณท่านผู้ชมสุขุสุขคนที่แวะมาให้กำลังใจบ่าวปอเด้อครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อครับผมถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจบ่าวปอเรื่อยๆเด้อครับผมเด้ออย่าลืมกดติดตามสันบักกระดงสันบักกระดิ่งต่อเนื่องเด้อครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวปอนะครับผมเดี๋ยวจะหาแนวมาตอนมาฝากใหม่ๆสู่พี่สู่น้องนะครับจาก ท้องทุ่งอีสานบ้านเฮานะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ